นี่นะครับ ตรงนี้นะครับลุงยาก็จะโรยลงไปนะครับ ตรงกับจุดที่ งวดที่แล้วได้เลขหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ กิ่งนี้นะครับ โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากเดี๋ยวลุงยาลองจะจับเลยนะครับ นี่นะครับ อ๋อเลขได้เลขหนึ่งเหมือนเดิมครับ เลขหนึ่ง อะไร อ่ะสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ก็ <laughs> ใกล้วันที่16แล้วนะครับ วันนี้วันที่14เนาะ นี่นะครับ ก็ เจ้าก้าวตัดหางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็วันที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวลุงสายลุงยาก็ไปล้างแผลอีกนะครับ ก็ประมาณ7วันก็ตัดไหมออกนะครับ ก็ใส่ที่ครอบหัวไว้ก็ ประมาณจะใส่ประมาณ10วันนะครับ เพื่อไม่ให้เขา มากระชากหางให้เป็นแผลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้ว <laughs> สำหรับเจ้าก้าว ต้องป่วย10วันก่อนนะลูก นะครับ ใส่วันแรกๆเขาดิ้นใหญ่เลยนะครับ เขาไม่ยอมตอนนี้ก็ชินแล้วครับ ชินแล้ว เมื่อคืนตัวร้อนมากน่าจะแผลอักเสบนะครับเนาะ แผลอักเสบแผลอักเสบ ลุงยาก็จะมา ขอหวยไม้แย่แย้หรือต้นเทวบุตรนะครับ เพราะงวดที่แล้วลุงยา ตอนที่ลุงยาขอให้เจ้าก้าวเคลียร์นะครับ งวดที่แล้วเนาะ มีคลิปเก่าอยู่นะครับ ที่ว่า นี่นะครับ เลขไปค้างอยู่ในนี้อันหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าก้าวเขี่ยโดดขึ้นมาค้างอยู่ในนี้นะครับ ลุงยาก็เอะใจว่า จะต้องเสี่ยงทายแบบนี้หรือเปล่านะครับ ในการ โยนเลขเพื่อให้ ใบของไม้แย่ๆรับเอาไว้นะครับเลขนั้นจึงจะออกเนาะ ที่เจ้าก้าวคาบและเขี่ยได้5กับ5นะครับ ส่วนเลขที่ค้างอยู่ที่ใบไม้แย่ๆรับไว้ก็เป็นเลข1นะครับลุงยาก็ เอะใจว่าเอ๊ะเราจะต้องเสี่ยงทายด้วยการโยนเพื่อให้ใบของต้นเทวบุตรหรือไม้แย่ๆรับหรือเปล่านะครับ ก็เป็นต้นไม้เสี่ยงโชค หรือบันดาลโชคนะครับลุงยาก็จะ ลองอีกงวดหนึ่งนะครับว่า จะเป็นจริงตามที่ <laughs> ลุงยาสันนิษฐานไว้นะครับไว้ไหมนะครับคือ โยนเข้าไปเพื่อให้ใบของไม้แย่ๆรับนะครับ ก็ปกติเราก็จะหาเลขตามใบเนี่ยนะครับ เราก็จะมาส่องดูตามใบนะครับว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับนี่นะครับ การเสี่ยงโชคไม้แย่ๆเราก็จะมาดูที่ใบนะครับเนี่ยนะครับเป็นต้นไม้ขอหวยนะครับ นี่นะครับก็จะดูที่ใบ ว่าจะมีเลขอะไรนะครับลายใบเขาจะขึ้นนะครับเป็นเลขนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ลุงยาก็จะ ลอง เสี่ยงดูนะครับ ด้วยการโยนเพื่อให้ ใบของไม้แย่ๆรับเลขเอาไว้นะครับก็ลุงยาเขียนเลข1ถึงเลข0นะครับก็จะโยน2รอบนะครับ ไม่ใช่ครับ อาจจะขอ3เลขเลยนะครับโยนจนฝ่าใบ จะใบของต้นเทวบุตรรับได้นะครับขอ3เลขเลยเนาะ นะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้มีโชคมีลาภร่วมกันเนาะ เดี๋ยวลุงยาจะขอก่อนนะครับ ก็ สาธุสาธุ ครับ เดี๋ยวลุงยาก็จะ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับลุงยาก็จะโรยลงไปนะครับ ตรงกับจุดที่ งวดที่แล้วได้เลข1ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับกิ่งนี้นะครับ โอ้ยศักดิ์สิทธิ์มากเดี๋ยวลุงยาจะจับเลยนะครับนี่นะครับ อ๋อเลขได้เลข1เหมือนเดิมครับเลข1ครับ <laughs> ได้เลข1นะครับตรงกับเรื่องงวดที่แล้วที่ว่า ไม้แย่ๆจับให้เลข1นะครับ เดี๋ยวขออีกสองตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9หายไปไหนอันนึง ครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุงยา1 2 3 4 5 6 7 8 9ลุงยากำลังหาเลขอยู่นะครับเลขหายไป1อัน นี่นะครับเจอแล้ว นี่นะครับ10อันนะครับ นะครับนะครับ สาธุสาธุสาธุ ลุงยาจะ <laughs> รอบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะโยนใหม่นะครับ1 2 3เดี๋ยวลุงยานับก่อนว่าครบไหมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบนะครับ ลุงยาจะ โยนใหม่นะครับ ก็ รอบนี้ก็ยังไม่ได้นะครับเพราะว่า นี่นะครับ วางอยู่บนใบนะครับใบรับไว้นะครับนี่นะครับใบนี้เนาะ นะครับ เลขที่2นะครับ เลข5นะครับ ใบที่2ได้เลข5นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะขอเลขที่3นะครับ เดี๋ยวลุงยานับดูก่อนนะครับ ว่ากี่เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เลขนะครับ ก็เจ้าประคุณขออีกเลขหนึ่งนะครับ เทวดา เจ้าที่เจ้าทางที่ อยู่ที่แห่งนี้นะครับ และไม้แหย่แย้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ อันนี้นะครับ ได้เลข6นะครับ ก็ ลุงยาเก็บขึ้นก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไหนแล้ว อ๋ออยู่ใต้นี่นะครับ10 อันนะครับ ก็ ปวดขาเลยนะครับผมเนี่ยเขานั่งกัน นะครับก็ คลิปนี้ก็ <laughs> มีประมาณเท่านี้นะครับ ถือเป็นการ เสี่ยงโชคนะครับ ขอโชคขอลาภไม้แหย่แย้หรือต้นเทวบุตรนะครับ เพราะงวดที่แล้วลุงยาก็ โยนลงไปแล้วก็เลขค้างอยู่ตรงนี้นะครับ เลข1นะครับ ก็หวยก็ ออก14นะครับหวยออก14งวดนี้ลุงยาก็ลองเสี่ยงทายโยนลงดูปรากฏว่าไม้แหย่แย้รับได้ เที่ยวแรกเลข1นะครับ เที่ยว2เลข5แล้วก็เที่ยวที่3เลข6นะครับ ก็ แนวทางก็1551นะครับ แล้วก็1661นะครับ แล้วก็156นะครับสำหรับงวดนี้ เป็นแนวทางนะครับ <laughs> ลองลุ้นดูนะครับท่านผู้ชม ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ชม คลิปลุงยางวดนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ สำหรับเจ้าเก้าคาบให้235นะครับเจ้าเก้า <laughs> นะครับ ก็มีสองเลขนะครับสองเลขของเจ้าเก้าคือ235แล้วก็เลขของไม้แย่ๆก็คือ156นะครับ ไปแล้วนะครับ <laughs> มองตาแป๋วเลย เดี๋ยวอีก7 วันค่อยถอดลูก